เบลล่าราณีเฉลยพวงมาลัยสีเหลืองที่ห้อยบนรถ PORSCHE ฟังเหตุผลยิ่งเอ็นดู เรียกได้ว่าตอนนี้เบลล่าราณีขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่อง3ไปแล้ว และเมื่อวันที่1 ธันวาคมที่ผ่านมาเบลล่าราณีได้เดินทางไปร่วมงานแจกปฏิทินปีใหม่ของทางช่อง3โดนได้ขับรถหรูไปด้วยตัวเอง หลายคนสะดุดตารถหรูเบลล่าราณีที่เพิ่งเคยเห็นซึ่งรถหรูของเบลล่าราณีคือรุ่น PORSCHE 18 CAYMAN ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7 ล้านบาท แต่อีกหนึ่งที่สะดุดตาไม่แพ้กับรถหรู ก็เป็นพวงมาลัยดาวเรืองสีเหลืองที่แขวนอยู่ตรงกระจกมองหลังนั่นเอง ล่าสุดเรื่องนี้ถึงหูเบลล่าราณีแล้วเมื่อได้มีแฟนคลับเข้าไปถามเบลล่าราณีว่าเห็นข่าวไหม ที่มีเพจเอาไปแซวเรื่องพวงมาลัยดาวเรืองหน้ารถ PORSCHE 718 คายแมนที่เบลล่าขับมาเอง โดยเบลล่าราณีเฉลยพวงมาลัยสีเหลืองบนรถ PORSCHE ฟังเหตุผลยิ่งเอ็นดู ซึ่งทางด้านเบลล่าราณีขำกลิ้งพร้อมบอกว่าคือประเด็นอับเพิ่งซื้อพวงมาลัยตรงแยกท่าเรือ เพราะสงสารเด็กน้อยแล้วเราก็ไม่ได้ขับรถเองมานานก็เลยแบบขอไหว้หน่อย เรามาเห็นรูปทีหลังอู ดอกไม้เด่นมาก ขอบคุณเบ3_N และมาเบลูนิเวิร์ส